เขามีสล็อตเขาอ่ะเขาเติมสล็อตได้นะ
ที่อะไรเขาออก
หลักฐานยังไม่มีเลยบอกว่ายังไม่ต้องเรียก
เขียวออกจริงเหรอเขียวออกจริง
โอ้ไม่ได้นี้
อันนี้ภัยพิบัติใช่ไหมอันนี้โอเคอันนี้ AC โอเค AC มีอะไรครับว่ามาเลย
คือผมโดนเปิดครับแล้วก็จะมาคุยครับผม
โอเค
ก็เล่นได้พี่แต่ว่าผมขอวันพุธได้ไหมครับบางภัยพิบัติ
พรุ่งนี้
เลสสุดพรุ่งนี้ เลสสุดพรุ่งนี้
ถอดแล้วครับถอดแล้วครับ
เห็นลุงเขาอยากเล่นดีไม่มีพรุ่งนี้นะ
ขอพรุ่งนี้
รถกูลบแน่นอนเลย
ใช่พี่ให้ได้พรุ่งนี้ตายโย
พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งใช่ไหมพี่ได้ไหม หรือว่าสามทุ่ม
สามทุ่มก็ได้
คือแก๊งผมมันเรียกร้องไฟตรงมาเดี๋ยวพี่พวกพี่โอเคไหม
เป็นอุ้ม
ได้อยู่สภาเนี่ยได้ลั่นเลยนะ
อุ้มยังไม่ให้ใช้งาน
ไม่ด่าไม่ด่าเลยยาอ่อน
ปรับปรุงอยู่
ได้ครับไฟตรงก็ได้ครับ
ไปตรงก็ได้
โอเค
เล่นกับมันแบบไหนอุ้มเหรอ
ถ้าเซ็นสัญญาแล้วไม่สามารถรับคนเข้าซับได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวต้องขอฝั่งนู้นก่อนถึงจะเอาเขาได้
ต้องอนุญาตจาก
ไฟตรงเรามี
มึงต้องขอพวกกูก่อนถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอเคโอเค
M3 กูอยู่
พี่โอเคไหมผมจะขอคนเขาเพิ่มด้วย
ไม่
เห็นมีปัญหาเว้ยช่วงเนี้ยแบบ เห็นว่าหลุดอีกแล้ว
แป๊บนึงขอคิดแป๊บ
อ๋อได้ครับโอเค
ไม่นะ
ผมตกลงที่จะเล่นนะ
มันออก
เล่นพรุ่งนี้นะประมาณสามทุ่มโดยประมาณ
สล็อตเราเท่าไหร่วะ
20มั้ง
ประมาณ20ไม่ถึง20ด้วยครับ
ถ้างั้นเราก็ต้องยอมให้มันเอาเข้าแล้วเราก็เอาเข้าด้วย
ได้หมด
ได้หมดไม่ติด
โอเค
สมมติว่ามี story พี่ต้องไปเปลี่ยนชื่อห้องว่าเป็นคู่นี้กับคู่นี้ตีกันแล้วก็
กูเห็นแกมึงนะไซโยกูให้เอาเข้าได้
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
นักรบอ่ะ
คนเข้าคนออกได้นะอันนี้เอา
โอเค
ถึง สองทุ่มครึ่งแล้วกันเต็มที่สองทุ่มครึ่ง
สองพี่ว่าไงครับเรื่องเวลา
โอเค
พี่เลือกแล้วกันโอเค จะเล่นกี่ไฟครับ
5 ไฟ 3M
โอเคได้ครับพี่โอเคเอา5ไฟ 3M ครับสบาย
5ไฟ 3M เคลียร์ปัญหานะครับอันนี้ปืน2กระบอกแล้วก็เรื่องรายชื่อแก้ได้ถึง
เราต้องมีตัวลงปืนเล่นเหมือน
โอเคได้ครับ
เล่นเหมือนที่พี่เคย
โอเคถ้างานที่เหลือแยกย้ายได้เลยที่เหลือ
ระหว่างนี้เล่นเถื่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้ว
ขึ้นสภาแล้วไม่ได้ครับ
เล่นเน้นแพ็กกลาง
ว่าขึ้นพรุ่งนี้ไหม ขึ้นเล่นเลยพรุ่งนี้
ไม่ก็เขาเรียกไปแล้ว
จะโดนมันจะโดนข้อหาปฏิเสธนี่นะ
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคทัศน์โอเค
หรือว่าไงไซโย วอร์มไหม
ก็อยากเล่นเถื่อนจะได้มันๆไปด้วยตอนนี้
หาอะไรทำไงน้องๆมึงก็น่าจะมีไม่ทำกันเปล่า
แก้เบื่อ
แก้เบื่อ
นี่ผมเรียกมาก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะอยาก protect ได้พี่ว่าไงอ่ะ
ยอมมันคนละข้อ
แต่พี่ก็แต่พี่ก็ยอมให้มึงเอาคนเข้าแล้วนะ
คือตอนนี้ครับผมพูดตรงๆนะถ้าขึ้นสภาแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้
อ้าวยินยอมทั้งสองฝ่ายไงสภา
ยินยอมสองฝ่ายครับ
เอาเป็นตามสภาดีกว่าครับผมตามสภาดีกว่า
ถ้าตามสภาอันนี้มันถ้าสมมติว่าภัยพิบัติมันปฏิเสธขึ้นมามันจะมีข้อหาตรงนี้นี่อยู่นะการปฏิเสธข้อตกลงของสภา
โอเคโอเคตามนั้นเลยครับ
ก็ได้สักทีจัง
โอเคครับถ้างั้นทั้งสองฝ่ายแยกย้ายเดินเขาทิ้งคนรับสัญญาไว้คนเดียวครับ
โอเคไปแล้วครับไปเลยครับคนที่มา
กูสาไปยืม DPX มากะเล่นอุ้มไอ้เหี้ย
อะไรบอกอะไร
เช็คเลย
พี่ปรับปรุง
มาก่อนนะครับ
เขายังไม่อุ้ม
ของเราใช้สี
พรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับมาที่ก่อน
สภาครับคือชุดมันเหมือนกันเกินอ่ะ เอา
อันนี้เอาลองตกลงกันดูครับว่าพรุ่งนี้ใครจะใส่สูทใครจะใส่ฮู้ดครับหรือว่าจะเปลี่ยนยังไงกันครับอันนี้คุยกันเลยตกลงกันยังไงดี
โอเค
ของเรา
ก็ว่าไงอ่ะผม
คนในแก๊งเรานี่ปืนหนึ่งเลย
มันมีปลอกแขนไหม
เซนปืนสามเนี่ย
เล่นตอนไหนเนี่ยเล่นตอนไหนเนี่ย
ปลอกแขนเหรอปลอกแขนมันจะมีไปแค่ปลอกแขนสภาแล้วก็ปลอกแขนโปรเทคไปเลย
ได้ก็ตอนอยู่เอซีเล่นเป็นแน่มัน
แล้วก็ตอนเล่น story ไม่ให้ใส่ปลอกแขนเล่นอยู่แล้วครับ
แล้วผมใส่โปโลให้ก็ได้ครับพี่พี่ใส่สูทใส่ฮูดก็ได้ผมใส่โปโลให้
สีมันก็เหมือนกันอยู่ดีอะกูว่า
สีมันเหมือนกันอยู่ดีมันน่าจะต้องแบบไม่
กางเกงอะ
ใส่หน้ากากกันอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวถ้ามีแลกเงินเดี๋ยวไปอีกนะ
อะไรยังไง
แล้วก็
มึงไปใส่กางเกงขาวมาแล้วกันพายโย
โอเค
มีแลกเงินตอนนี้
รอเล่น
ตอนนี้พวกเงิน
อันนี้ถือว่า
พวกเงินติดตัวไปด้วยนะ
สัญญานะ
ครับผม
เล่นเลยเหรอเล่นคืนนี้เหรอ
พรุ่งนี้
ไม่พี่เล่นพรุ่งนี้ครับ
เอ๊ะผม
พรุ่งนี้
มโนกหาสล็อตเข้าให้หน่อยให้ครบอะมโนกยืมตัวหรือว่าอะไรก็ได้
พี่เราไม่หาอะไรแต่งตัวเหมือนกันไหมเดี๋ยวมันแยกไม่ออก
ได้ใช่ไหมพี่
ไม่เดี๋ยวเขาใส่กางเกงขาวเขาใส่กางเกงขาว
โอเค
ชุดโปโลใช่ปะโปโลใช่ไหม
โปโลกางเกงขาว
ใช่ไหมไซโย
อย่างนี้ครับแค่เปลี่ยนเป็นสีแค่เปลี่ยนเป็นสีขาว
เขาใส่โปโลกางเกงขาว
ใส่สูทใส่สูท
เขาใส่สูทก็ได้กางเกงน้ำเงินน่ะใส่กางเกงน้ำเงินนะ
ตอนนี้คือเราไปว้าไปเล่น airdrop ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เล่นอะไรไม่ได้
เล่นได้ไม่ใช่หรอยังไม่ตีนี่
ไม่ได้เซ็นสัญญาแล้ว
เซ็นสัญญาแล้วจากที่เป็นการว้าประกาศไปเลย
กันหมดเอ้ยหรอธนาคารไข่
ถอดชุด
สัญญาอยู่
ใช่ปะ
โอเค
ถอดชุดไม่ได้ใช่ถอดชุดไม่ได้
แล้วเราต้องใส่ชุดอะไรอ่ะมันใส่
ไม่เดี๋ยวกูคุยให้มึงอยากเล่นกันไหมล่ะ airdrop อ่ะ
เล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
ไซโย
กิจกรรมปกติ
งั้นกูขอมึงเรื่องหนึ่งเรื่อง airdrop ไหนๆมึงก็นี่ละไปเล่น airdrop ได้ปกติแล้วกัน
แล้วตีก็เช็คสล็อตกับพี่วินัย
สภาว่าไงอ่ะผมไม่รู้ผมตัดสินใจไม่ได้พี่
มันต้องลงตกลงกันสองคนถ้ามึงได้มันก็คือไปเล่นได้ทั้งคู่ไง
อ๋อโอเคพี่โอเคได้ครับได้
มันจะได้ไม่ต้องเปื่อยด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่คุยกันมันไปเล่นอะไรไม่ได้เลยนะ
มี cooldown
โอเคได้ครับ
แต่มี cooldown
โยก
อ๋อ
ไม่ได้
ไอ้ฟุกอ่ะไอ้ฟุกอ่ะว่างปะล่ะฟุกอ่ะ
ลูกกูว่างมาหมดแล้ว
ไปเล่นได้ปกตินะคุยให้ละ
โอเคโอเค
โอเคเล่นได้ปกติ
คาโก้ได้เลยได้
ไปคาโก้ไหมปะ
เฮ้ยโหลพวกพี่ไม่เล่นธนาคารกันหรอ
ก็อีก15 นาทีเหรอ
เออ
ไม่มีใครมาเลย
จะถึงแล้ว
ไปรอ
คาโก้อยู่ไหน
คาโก้ใครเล่นกัน
วางสองมีวางสอง
อะสล็อตเราอะนะ สล็อตเราเต็มไวยังวะ
ฮะ
กี่ไฟนี่
ถามมา
ไม่แน่สวัสดีครับ
วางสอง
ของเรานะภัยพิบัตินะ
5 ไฟครับ
5 ไฟครับ
บอกขอรายชื่อหน่อย
ลองขอรายชื่อได้
ขอดูรายชื่อหน่อย
พี่วินัย ขอรายชื่อของภัยพิบัติหน่อยดิพี่
รายชื่อ
ใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้ขอถามว่ารายชื่อเราไม่ใช่
เกมไม่เรียกอะไรวะ
ฮะ
แม็กแกเอาใครเข้าเปล่า
พี่ขอไอ้
เอาตัวแม็กก็จะเอาใครเข้าเปล่า
ดูบัตรเอาได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับขอดู
ขอรายชื่อไอ้นี่ไงก็สองตอนแล้วก็พี่ลินแล้วก็อีกคนนึงก็ปลดคูดาวก็พอดีเข้าได้
เขาเข้าได้พรุ่งนี้
เลยก็ใช่ไงก็พรุ่งนี้เข้า
พรุ่งนี้4 ทุ่ม
เอาเป็น4 ทุ่มใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคุยกับน้องโทษทีครับ
สภาหน้าได้อยู่เนี่ย
ต้องใช้บัตรผมไหมเนี่ย
เอาใครให้ก็
ใช่ครับ889 884พี่
ได้กูเดาได้แล้วไม่
เอาบัตรผมไหม
งั้นอ่ะ
ออกครับเข้ามาเลย
ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็จ่ายคูดาวได้ไม่ใช่เหรอเพราะมันรับ2 วัน
เป็ดมีคนฝากบอกว่ากากอ่ะ
ใครเป็นนักกิน
ไม่ใครวะ
ชื่อจีนอ่ะชื่อจีนชื่อแอคชื่อตีนไอ้จีตีนนี่ไอ้ชื่อจี
ใส่สติ๊กเกอร์มาเหรอวะ
ใคร
ไอ้
ฟอคอนกับ
ยามีตัวฟรี ยามีตัวฟรีตัวไฟ
จากจีนกลายเป็นตีนเฉยเลย
เออ
เรา
เอาดูบัตรหน่อย
อ่ะผมเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เปิดเลยยังไม่เปิด
เห็นไหมเห็นไหม
ขออีกรอบนึงเมื่อกี้เผลอปิด sorry ครับขอ
ไอ้เหี้ยกูสติ๊กเกอร์ไม่ได้
ถอดสติ๊กเกอร์ไม่ได้ไอ้สัส
สติ๊กเกอร์มันถอดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ถ้ามันไม่มีปัญหามันกระชับมิตรก็อันนี้เลยคุยได้เลย โปรเทคเป็น
มันออก
โปรเทคนะ
ของเรายังไม่มีใครเอาไอ้ภูกับมิสเตอร์มาร์กออกเลย มิสเตอร์ไอ้ลุงมาร์กกับไอ้ภูยังอยู่ในสล็อตอยู่เลย
ใช่ยังอยู่เลย
ไม่ได้ทำเรื่องหรอ พี่วินัย
ไม่ได้ออกเลยไปเห็นพี่ภู
ไม่รู้ว่ะ
ผมเห็นพี่ภูมาทุกวันอยู่เลย
อยู่สภาครับอยู่สภา
เออวันนี้
ฮะมันยังอยู่ในแก๊งอยู่ไหม
ตอนอยู่อยู่สภาเขาก็อยู่ในโวนี่ภูอ่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
พี่ภูอ่ะเออ
มันบอกมันจะไปพักไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะ
เรียกใครนะ
เอดีพี่ขวามือ
อ๋อเฮียกูก็จะวิ่งใส่ดีจี
วันนี้เจอวันนี้ผมเขายังขายเหรียญสตรีมเมอร์อยู่เลยผมยังเห็นอยู่เลยยังทักเขาอยู่เลย
เมื่อกี้เนี่ยพี่เมื่อกี้
เขาเข้าทำไมเขาเข้าใช่ไหม
ยังเขาบอกว่าผมต้องรอตอนเที่ยงคืนครับพี่เขาบอกว่าของครูดาวผมต้องรอเที่ยงคืนถึงจะเข้าได้เดี๋ยวผมยืนรอได้พี่
โอเคนะโอเค
ครับผม
เที่ยงคืนใครบอกเที่ยงคืนอ่ะ
ครับพี่
นี่ครับ
คนในห้องนั้นนะครับคนที่เป็นสภาพี่ เขาบอกผมว่าถ้ามาทันเที่ยงคืนก็เอาเข้าได้ครับ นี่ใส่ต่างหูครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ของน่าจะกิม
ผมสีอะไร
ต่างหู
ไม่ได้พี่
ไพ่ใช่ไหม
ผมคล้ายๆผมคล้ายๆพี่ครับแต่ว่าใส่ต่างหูห้อยสองข้าง
ต่างหูไพ่ใช่ไหม
แล้วก็มีผ้าปิดตาใช่ครับ
ตาอ่ะอีกโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปบอกข้อมูลให้พี่
ต่าง
เดี๋ยวผมไปบอกข้อมูลให้เดี๋ยวขอส่งสัญญาก่อนทักมาที่ตอง6แล้วก็เลข4ครับตอง6เลข4
ผมชื่อว่าเดี๋ยว
อะไรนะครับ
ตอง6และตอง6ได้เลข4ครับตอง6ได้เลข4
พี่หนุ่ม
6 6 6 4นั่นเอง6 3ตัวได้เลข4อ่ะโอเค AC อยู่หรือเปล่า
ครับผมอยู่ครับ
ทักมาตอง6ได้เลข4ครับ6 6 6 4
6664
ของเราออกวันที่5
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่เราต้อง
แล้วเดี๋ยว
7 4 ทุ่ม
ไม่มึงตามไอ้ภูเข้าวอลดิว่ามันยังไง
ต้องรอวันที่7พรุ่งนี้
ผมว่าตอนเช้าเห็นเขาบายอยู่เลยพี่กติ
มันโพสต์อยู่นะใช่มันปะ
คือมันเข้าตอนเที่ยงคืนไม่ได้มั้ย
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
เราจะตัดยอดทุกๆ4 ทุ่มครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเมื่อกี้ผมไปถามเขาบอกว่ามันเข้าได้ผมเลยไม่รู้
ไม่เป็นไรเมื่อกี้
ผมส่งไปแล้วนะขึ้นไหม
อ๋อครับผม อ๋อได้ครับ
เช็คสัญญาให้เรียบร้อยถ้าไม่มีปัญหาที่รับทราบกับมาช่วยครับ
แล้วลุงมาร์คบอกเราออกรอยไม่ใช่หรอ
เออ
ทำไมยังไม่ออก
ไม่มีใครทำเรื่อง
ว่าไงนะเมื่อกี้
เอา
โอเค
มาเดี๋ยวทำเลย
พิมพ์รับทราบกลับมาให้
คนยืนยันเปิดบัตรหน่อยคนยืนยัน
ไม่เนี่ยเพื่อน
เจอกันวันสตอรี่ครับขอให้สนุกครับผมแยกย้ายได้เลย
โอเคครับครับพี่ก็ขอบคุณที่สละเวลาไปครับพี่
โอเคครับผม
เต็มแล้วนี่โจ
พี่ตายอยู่เขา
มาเอา member
เขาบอกว่า
โยโจโยโจโยโจ
สภาพ
ว่าไง
เดี๋ยวเอาคนออกครับ
โอเค